สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามผมขอเสนอเมนู ข้าวโพดทอดกรอบนะครับเป็นขนมเจนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดเจไม่เจก็กินกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับ
ทำการคว้านข้าวโพดนะครับเพื่อนๆ
การคว้านข้าวโพดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆวัตถุดิบ ส่วนประกอบสำคัญก็คือมีแป้งทอดกรอบนะครับแป้งสาลี่แล้วก็ข้าวโพดนะครับที่เราจะไป ทอด นะครับทอดกรอบแล้วก็มีวัตถุดิบในการทำน้ำจิ้มนะครับก็จะมี มะขามเปียก ถั่วป่นพริกสดน้ำตาลปี๊บนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปทอด
เมื่อเราคว้านข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็นำข้าวโพดที่เราคว้านเสร็จกับแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเพื่อนๆเมนูนี้นะครับเจไม่เจก็ทำกินกันได้นะครับ
น้ำมันร้อนได้ที่ครับเราก็ใส่ขนมที่เราเตรียมไว้นะครับข้าวโพดกับแป้งนะครับทอดลงไป ตักพอดีคำนะครับ เราก็ทอดให้เหลืองกรอบน่ารับประทานนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ เราตักพอดีคำนะครับเพื่อนๆ เหลืองน่ารับประทานนะครับ แล้วก็ทอดพอประมาณนะครับ ทอดชุดนี้ชุดสุดท้ายครับ
เมนูนี้เอาไปทำกินก็ได้นะครับทำขายก็ดีนะครับช่วงเทศกาลกินเจนะครับ ก็ซอยพริกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นี่คือวัตถุดิบในการทำน้ำจิ้มนะครับ ก็จะมีถั่วป่น พริกสด น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มะขามเปียกนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ว่าทำยังไง ไปเลยครับ
เมื่อน้ำร้อนได้ที่นะครับเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับเพื่อนๆลงไปเคี่ยว ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลปี๊บสัก3ช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลทรายก็3ช้อนโต๊ะด้วยกันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นำมาเคี่ยวนะครับ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะเหนียวนะครับ แล้วเคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับ
ขั้นตอนนี้เป็นการผสมน้ำจิ้มนะครับนี่คือถ้วยเปล่าตักน้ำจิ้มที่เรา ทำไว้นะครับ ที่เราเคี่ยวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายกับมะขามนะครับ จน เหนียวได้ที่นะครับ ให้ตั้งให้มันเย็นนะครับ แล้วก็ นำมา ผสมผสานกับวัตถุดิบที่เหลือนะครับ นี่คือหน้าตาของน้ำจิ้มนะครับ ก็ ใส่พริกสดนะครับ ที่ผมเตรียมไว้ แล้วก็ถั่วป่นนะครับเพื่อนๆ ใส่ไป 2-3 ช้อนนะครับ ถั่วป่น จริงๆแล้วพริกเนี่ยเขาต้องเอาไปตำให้มันแหลกหน่อย แต่ว่าผมไม่ได้ตำนะ ผมซอยเอา หรือจะไปใส่พริกป่นก็ได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับหน้าตาน้ำจิ้ม เป็นไงครับเพื่อนๆ ขนม ข้าวโพดทอดกรอบนะครับ ขนมเจทอดนั่นเองนะครับ เจไม่เจก็ทำกินได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับเพื่อนๆ กรอบจริงๆนะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงกรอบนะครับ สุดยอด อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆ อร่อยติดหนวดเลยครับเนี่ย สุดยอดมากครับ